หัวนี้เห็นคนงามจังสิไหม บ่ได้ครับ บ่เริ่มบ่
สาธิตสาธิตเอา
พอดี
เอาความไปพ่อ
เอาอย่างไหนยังไงมัน
เอาผมนับหนึ่งสองสามหัวเลยเด้อพ่อ
ครับผมครับผม
เอาเด้อพร้อมไปครับพร้อมไป
ครับผมพร้อมแล้วครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้ จะบันหัวดี โอ้ โอ้ยเหนื่อยเว้ย
ขอขอเอาไหมพ่อเอาใจเดียวพ่อเอาใจเดียวพ่อใจเดียวอันนั้นซ้อมอันนั้นซ้อมเอาไหม
คือจะหัวดูแต่ว่า
เออพ่อไอ้พ่อน้ำเด้อ
เอาไหมบ่
เอากติกาคือใจเดียวครับเออจะเอาคะแนนรวมเออ
ไม่ไม่บ่
เออนับไหมก็พ่อ เออ หนึ่งสองสาม
โอ้ยเบิด
จดเวลาจดเวลา เอา นะครับ กรรมการรักษาเวลาเอาสีชมพูนี่ตัวแทนมา เออเออเปลี่ยนท่านนะครับ เอาสีชมพูนะครับ เอาไป ชื่ออะไรชื่อ วิไลนาสาลีนักร้องประจำคาเฟ่ของเรานะครับ เอานับเลยครับหนึ่งสองสาม จับเวลาแล้วคนว่าพักหายใจแล้ว เออ อืม ถูกเกินแล้วอ่าหมดเวลาแล้วครับเออเพิ่นว่าเพิ่นใจเดียวเพิ่นจัดเวลาของเราแล้วเออเวลาเออหนัก เอาตึงใจ ฮะ เอาไหมอีกวะ แล้วเมื่อยเหรอเพิ่นเอาไหมอีกเอาไหมเอาไหมว่าสั่นเออ เออครั้งเดียวครั้งเดียว อืม เพิ่นผู้ใดสิร้องขอก่อนเด้อพี่สมเพียร อ่าเอาไปเอาไม้ก็สั่นนะครับหนึ่งสองสาม เออ เออ นะครับ นะครับเอาสีฟ้าท่านต่อไปสีฟ้าอ่า อืมเอาเชิญเชิญนะครับแจ้งชื่อด้วยแจ้ง เออนี่หัวเราะเบิดแล้ว ข้างสีชมพูทางนั้น เออ เออนั่น หัวค่อยๆหัวใจไหนเนาะประเทศนี่ ว่า เสียงกระซิบจากฝั่งโขงมาติเฮ็ดค่อยๆซ้ำนั่นบ่ พร้อมไหมครับ ซื้อว่าจังไหนนอ น้องออย
ค่ะ
เออออยมายุรา ฮะ สหกรณ์ไหนมาสั่นเพิ่นถาม
โรงพยาบาลยโสธร
อ๋อครับเอาเอาเบอร์โทรมาครับ
กัญญารัตน์อุปสาร
โอ้ยเหมือนหัวหน้า เอาโอ้ย นะครับ เออเอาเปลี่ยนเปลี่ยนก่อนเอาเปลี่ยนก่อนก็ได้เอาเอาเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เออเอาปะมาเปลี่ยนก่อนมาสั่นเปลี่ยนตัวก่อนเออ ปะ
เปลี่ยนก็บ่ยากคือลงสีดอก
เออเปลี่ยนบอกชื่อเพิ่นให้เพิ่นว่า
ประโยชน์ไม่ควรครับ
ปะยูนอืมนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมยังครับ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ฮ่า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 
เออลง เงียบทีนี้ มาโตมีสีชมพู สีชมพูครับสีชมพูอ้าวสีชมพู อืม
ท่านผู้จัดการลงเองเลยบ่ะสุดยอด
ค่ะก็สวัสดีค่ะ สีชมพูนะคะจากสกลพวันนะคะ
เอาพร้อมไป
แต่ว่าย่ำย่ำสิหัวนี่บ่ฮู้ว่าสิหัวออกบ่เนี่ยนะคะ อ่ามายุราสุวรรณพงศ์ค่ะ
เอา พร้อมไป โอ้ยจะขึ้นยากแท้
เอาเว้าทำไมล่ะ
เอา เอาพร้อมไป หนึ่งสองสาม โอเคโอเค ตกใจได้บ่ได้สี เอออ่ามา สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าเอออีกท่านหนึ่ง ท่านที่สามของสีฟ้า
ยอมแพ้ได้ไหมคะ
เออมันจะรวมคะแนนนะครับคะแนนรวมคะแนนรวมพร้อมหรือยังครับจะได้นับ
ย่อกันนะย่อกันนะ
เออ
ย่อกันหัว ส่งเสริม
หนึ่ง ใช่ละ สองสาม โอ้ขอบคุณมากมีถอนเออ โอ้มีถอนหายใจพอ
ออกนะครับเนาะ
ทีบอืม